ของแม่ผมหอมก็สามารถตามได้
ของแท้
นะครับ นี่
ของแท้ของคมแบบนี้
ของแท้นะครับผมแม่ผมหอมยาวมากนะประมาณเม็ดกว่าๆนะทุกคน
เม็ดกว่ายาวยาว
เม็ดกว่า เป็นยังไงบ้างเนาะคุณแม่มีฝันอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มาตามเลขแม่นะคะ ว่างวดที่แล้วแม่ให้
แม่ฝันว่าอย่างนี้วันนั้นที่แม่ให้เลขไปงวดแรกอ่ะ
ห้าเก้าเต็มเต็มๆนะคะ
แม่ฝันว่า
รอบแรกเนาะแม่ให้รอบแรก
เออรอบแรกอ่ะ แม่ฝันว่าเขามาขุดบ่อบาดาลให้
โอ
แต่ว่าบ้านสองหลังอยู่หลังบ้านแม่เขามาขุดอยู่ที่นี่หมดเลย
้
จ้ะ
โอ
ถ้าน่าจะโทรบอกแม่ขุดให้ก็ไม่ไม่โทรบอก
้
อืม
เขาขุดเพื่อบ้านสองหลังนะอยู่ข้างข้างหลังแม่
จ้ะ
จ้ะ
มาขุดอยู่ตรงนี้ เขาก็ใส่เป๊ปใส่อะไรขนาดนี้ สามเป๊ปอะสาม
อืม สาม
สามบ้านอะบะสองบ้านนั่นอะก็ก็มาขุดในบ้านแม่
สามแป๊บ
ก็เลย ไอ้แม่ก็เคืองเคืองเขานะว่าเอามาขุดทำไมไม่บอกแม่มั่งอะ
อืม
น่าจะโทรบอกเนาะก็อยู่ใกล้ๆกันนะ
จ้ะ
ขุดเขาว่าสั่งให้ขุดเลยว่า อ้าวมาขุดที่ดินเราเนาะ <laughs> ใครจะยอมเนาะก็เคืองดิ
แม่ศูนย์เลย
ในฝันนะแม่เคืองมากเลยในฝัน
แม่ศูนย์ว่าภาษาไทย
อืม
เออ
แม่ศูนย์
โอ้
ศูนย์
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 อ่
แห้ง
แม่ศูนย์
า
ศูนย์แน่
แห้ง
ศูนย์แห้งว่ะแม่แม่แม่
ศูนย์จะมาหรือเปล่าครับแม่อย่างนี้
เออ
ศูนย์แห้งใช่ไหม
เครื่องแม่ศูนย์แห้ง
เลย แม่ก็เรียกไปบอกเขาจะมาขุดทำไมแล้วขุดทำไมไม่บอกอ่ะ
อืม
อืม
เขาว่าโครงการเขาขุดให้เขาก็ขุดทุกหลังคาบ้านแหละเขาว่านะ
อืม
ครับ
แต่แม่เครื่องว่ามาไอมาเจาะอยู่บ้านแม่ที่ทั้งสามอันน่ะเขาว่าให้บ้านโน้นด้วย
อืม
เจาะก็เจาะที่เขาแต่เขาว่าที่เขาไม่มี
อืม
อืม
ที่เขานิดเดียวเขาว่า
แล้วมาเจาะบ้านแม่ที่แม่
เออเลยมาเจาะ
อืม
ที่แม่หมดเลย
มาเจาะสามข้อ
แต่ยายยายนู่นน่ะบ้านหลังนู้นเขาก็เจาะที่เขาไง
อืม
อืม
เพราะเขาว่ามีโครงการเจาะให้
อืม
ก็เลย แม่บอกไปบอกเขาว่า เรามาเจาะทำไมไม่โทรบอกสักคำว่าเจาะเหมือนที่เขาเลยมาเจาะได้เจาะเอา
ครับก็เลยงวดนี้แม่มี จะวงกลมให้ใช่ไหมแม่งวดนี้ฟันธงวงกลมให้
แม่มีโค้งสุดท้ายไหมคะเนี่ย
ฮะ
โค้งสุดท้ายมีไหม
ไม่น่าจะมีแล้วมีหมดแล้วเนาะ
ยังคงย้ำว่าเป็นตัวเดิมใช่ไหมครับแม่
ไม่ ไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นตัวเดิม
ที่เอาแม่พออนุญาตโชว์เลยเนาะ
อืม
หลักฐานที่แม่
ค่ะ
แม่หลักฐานที่ไม่โชว์
อืม
ปล่อยวันนั้นเนาะ
วงกลม
ค่ะ
ที่แม่ให้รอบแรกวันนั้น
ค่ะรอบแรก
แต่แม่วงกลมให้ก็
อันนี้ก็เป็นเลขความฝันแม่เหมือนกันวันนั้นเนาะ
ได้ไม่ฝัน
ครับ
ทวนทวนความฝันสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เลยแม่ตีว่าศูนย์เจ็ดห้า
ครับ
ศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็เลขที่บ้านแม่ก็หกเจ็ด
อืม
หกเจ็ด
เนี่ยเลขที่นี่นะหกเจ็ด
ครับเจ็ด
ค่ะ
หกเจ็ด
แล้วก็พศแม่เกิดศูนย์แปด
ฟ้าร้องเลย
ไปพูดว่าหกเจ็ดปลาร้องเลย
พศ
ฟ้าร้อง
แสดงว่าจะมาเลย
เขารับรู้เลย
พูดแต่ฟ้าร้องเลย
แดดออกปลาร้องงงมาก
นี่ฝนจะตกอีกแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ไอ้ ก็เลยว่า แม่ว่าให้แค่นี้แหละ
งวดนี้ให้แค่นี้นะครับ
แล้วให้
แม่บอกแม่
เลขเยอะไป มัน
ให้ตัวเดิมนะแม่เนาะ
ไม่นี่แหละ ให้ตัวเดิม
ให้ตัวเดิม
ไอ้ที่วงกลมไม่ชอบที่สุดแม่นี่
จ้ะ เนี่ยเลขเนี่ย
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์
ศูนย์เจ็ด
คือชอบ
เจ็ดห้า
ห้าชอบสุด
สุดเนาะสามตัวเนาะแม่เนาะ
จ้ะถ้าถ้าคนจะเล่นเขาก็ตัดหางเล่นได้
สองตัวแม่มี
ครับใช่ใช่
จ้ะ
เออตัดหางมัน จะมาห้าเจ็ดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะมันเลขแม่มันจะเด่นสองตัว
ครับ
อืม
มาแน่เลยสองตัว
ตัวไหนครับแม่
หกเจ็ดเด่นไหมแม่
ห้าเจ็ดเออ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อันนี้ชอบมากใช่ไหม
เด่น
เออ
แม่ชอบห้าเจ็ดเนาะ
แม่ชอบห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด เจ็ดห้าเออนี่นี่
แม่ผมหอม
บวกกับ
วงกลม
ชอบที่สุดห้าเจ็ดนะคะ
บวกกับความฝันใหม่ของแม่เนาะ
เออ
ว่ามีคนมาเจาะบ่อบาดาล
เออเจาะมันมันสาม
บาดาล
โจะ
มันอาจจะเพิ่มเป็นสามบ่เนี่ยมัน
ครับ
มันเป็บสามอันนะเขา
สามสามรูใช่ไหมคะ
แป๊บสามอัน
เออสามรูเขาเจาะ
อืม สามรู
เขาก็เขาก็ใส่เป็บมา
อืม
อืม
สามอันเลยเรียงกันน่ะ
ค่ะ
ถ้า
สาม
แต่ว่า
ถ้า
รู
ในความฝันนี่คือรู้สึกโมโห
ยังมัน โมโห
ภาษาอีสานนี่ก็คือศูนย์เนาะ
เจ็ดศูนย์บอก
ศูนย์แห้ง
ศูนย์
ศูนย์อ่
ศูนย์ศูนย์แห้ง
ใช่
า
ศูนย์แห้งกับมาอยู่นั่นน่ะ
ก็
ศูนย์ซึ่งก็ตรงกับเลขที่แม่ให้ไว้โอ
เออ ใช่
แมน
เค
คือว่าไปไปพูดว่าเขาว่าโอ้ยเจาะน่าจะบอกสักคำโทรศัพท์ก็มีทำไมไม่โทรมาบอกก่อน
อืมศูนย์
ครับ
เออจะมาเจาะที่เราเนาะ
อืม
ศูนย์แห้งศูนย์ก็มีเจาะกับเจ็ดนั่น
เออ ใน ในฝันก็มี อ่าสามท่อเนาะ
สามมันก็ใส่
ก็แม่โกรธ ค่ะภาษาอีสานก็เป็นศูนย์เนาะ
โกรธเขามากเลย อืม
สาม
เครื่องเขามากเลย
อืม
อืม
ว่า ไอ้เบอร์โทรก็มีทำไมไม่โทรเราบอกเราก่อนว่ามันเจาะแล้วไม่ได้บอกเลยก็
ครับ
ก็เลยว่าเนี่ยเลขตัวเดิมเลยเนี่ยแม่ชอบ เจ็ดศูนย์อะไรเนี่ยแปด
อืม
ที่กลมๆที่วงกลมไว้นะแม่เนาะ
ศูนย์เนี่ย เออนี่วงกลมไว้
ที่วงกลม
ครับ
แปดศูนย์ห้าแม่ก็ชอบนะเนี่ย
แปด
เนี่ยมันอาจจะมาสองตัวเนี่ย
อืม
ครับ
อืมเนี่ยเลขศูนย์
ข้างล่างก็ตัดเป็นศูนย์ห้าได้นะ
จ้า
อันนี้ก็คือเปลี่ยนจากเจ็ดเป็นแปดเนาะแต่ว่าเลขก็ยังตรงกันกับตัวนี้
จ้า จ้า
ตัวเดิม
จ้า
ถ้าจับคู่สอง
ครับ
อืม
จ้า
ตัวมันก็จะเป็นศูนย์ห้าข้างล่าง
นี่แหละ เลข
สามตัวก็คือมีอยู่สองคู่นะที่แม่ชอบ
จ้า
แต่ว่าชอบพิเศษก็คือ
มีสอง
อันนี้คือโค้งสุดท้ายของแม่แล้วนะไม่มีแล้วนะ
ศูนย์เจ็ดห้า
จ้า
แม่
ครับ
ไม่น่าจะยังไม่ฟันอีกเลย
เป็นโค้งสุดท้ายนะมาตาม
ไม่ฝัน
ไม่มีแล้วนะ
เอฟ ซี
ทีนี้แม่แม่นั้นเข้ามาแม่งาเขาว่าเอ้าเขาว่า
คะ
ทำไมแม่ให้เลขเขาตรงกับเขาเลยเขา
แม่เอาลงกันเลย
โอเค
เอาลงกันเลยเอาลงกันเลย
อืม
เขาก็เขาว่าเขาไม่ทำแล้วเขาว่าปวดหัวแม่นั่น
อืม
เขาไม่สบายนี่เขาไปหาหมอเขาไปนอนโรงพยาบาล
โอ้แม่
อืมแม่งาเนาะ
ครับ
แล้วแม่งานนะแกแกใช้
คำนวณเลขแล้วปวดหัวใช่ค่ะ
แกใช้สมองไงใช้สมองคิด
ค่ะ
ครับแม่แข็งเลย
ก็เป็นโค้งสุดท้ายของแม่ผมหอมนะครับแนวทางเนาะความฝัน
จ้ะ
อ่านี่ก็เป็นโค้ง
จ้ะ
ส่วนใครจะตีเป็นเลขอื่นก็แล้วแต่เนาะ
สุดท้ายของแม่นะคะ
จ้ะ
อืม
เผื่อว่าจะตี
ใครจะตีเป็น
แม่นนะครับ
จ้ะ
แต่หลักๆแม่ก็ตีไว้ให้
เลขตัวไหนก็
ให้สองตัวก็ให้ไปแล้ว
คร่าวๆประมาณนี้ ครับ
นี่นะก็ตีแม่ตีเป็น
สองตัวก็สอง ทาง
สองตัวให้ไปแล้วสามตัวให้ไปแล้วนะครับแม่นะ
อ่า
โค้งสุดท้ายนะ
ตัวสามตัว
อันนี้แม่ทำอะไรครับเนี่ย
แม่จะทำใยแมงมุมเนี่ย
เอาไม้ดูเขาดูหน่อยครับอ่า
อ๋อเตรียมออกพรรษาเหรอครับแม่
จะทำ จะทำแล้วไปแขวนไว้ในวัดไง
เอามาโชว์หน่อย
อ๋อครับ ฝากถึง เอฟ ซี ทางบ้านบ้างไหมครับ
จะ แม่ก็ฝากว่า F เอฟ ซี ก็ฟังไว้ ก็ ไอแม่ให้ไปแล้วก็ให้
เป็นแนวทาง
ฟังจิตนาญาณเอาแล้วว่า
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางเนาะ
เนี่ยเป็นแนวทาง
ครับ
แต่แม่ก็ไม่รู้หรอกก็บอกไปแม่ความฝันของแม่
ตามความฝัน
แต่แม่เคยบอกคนถูกเยอะเอง
อืม
แต่นี่
งวดที่แล้วก็ถูกเยอะ
เลขอะมันมันนับไม่ถ้วนนะบอกอะ
เลยครับ
นับไม่ถ้วนเลย เพราะแม่ก็เออ บางทีมันออกในค่ะไอ้รถรถไอ้ล้มรถมอเตอร์ไซค์มันออกมาหนึ่งเป็ด
อืม
บอกแฟนให้ซื้อว่า จะไปซื้อหน้ายี่สิบบาทหรือห้าบาทอะไรให้เขาซื้อตัวละห้าสิบตัวละร้อยแกไปซื้อยี่สิบบาท เลขมันก็ออกจริงๆหนึ่งเป็ด
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ออกเขียนเป็นเลขแดงมาเลยหนึ่ง
โอ
อื้มในขา
เป็ดในคานะเออ
ครับ
อืม
ตัวเลขโผล่ที่
บางทีก็ขึ้นมาในมือ
จ้ะ
ตอนแม่ไปอยู่ภาคใต้นะห้าศูนย์แปดนะตรง
อืม
ค่ะ
เป๊ะเลยอะ
อืม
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 วันนี้โผล่
แต่ไปอยู่ใหม่ๆไม่ไม่ไม่มีที่ซื้อ
โอ
ครับ
ก็เลยไม่ได้
้ ค่ะ
เขาให้สามงวดนะไปอยู่ภาคใต้อะ
อืม
ให้สามเจ็ดแปดแล้วก็ให้หนึ่งสองสาม
อื
อืม
เจ้าที่นะ
มค่ะ
แม่ไม่มีรู้ไม่รู้จักซื้อแบบไปอยู่ภาคใต้ก็ไม่รู้จักใครเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เหมือนบ้านเรานี่นะ บ้าน
ครับ
ครับ
เออแม่แม่ฝันไปซื้อที่อยู่ตรงนู้นมันติดถนนอย่างนี้เลยแม่จะยกบ้าน
ครับ
แต่ยังไม่ได้ยกว่าว่าเอาจอบไปเคลียร์ที่ดินให้มันเสมอนะ
ครับ
ก็เลยว่าแม่ว่าสงสัยจะมีเจ็ดแม่เลยซื้อ ซื้อที่อ่ะแล้วก็เอาจอบขุดขุด เคลียร์ให้มันเสมอมันเรียบ
ของแม่ผมหอมก็สามารถตามได้
แม่ผมหอมของแท้นะ
ของเท
นี่ของแท้นะผมแม่ผมหอมยาวมากนะประมาณเม็ดกว่าๆนะทุกคน
เม็ดกว่า ยาวยาว
เม็ดกว่า